ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายลามาทำความสะอาด ความสะอาด เมื่อวานยายลามาถูเดินวัด หมู่ยายลาสิเป็นบุญพี่น้องคะ สิเป็นบุญ เสียงก้องแม่พี่น้อง มาทำความสะอาดยายลามาถูเดินวัดศาลาเดินศาลามื้อนี้ยายลามาเช็ดกระจก กับลูกพี่ใหญ่ผู้เพิ่นมาประดับประดาเพิ่นประดับประดับประดาผู้เพิ่นมีศีลเนาะพี่น้องทางเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นก็กวาดถูไปนี่แหล้วน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเช็ดกระจก เป็นบุญฉลองศาลาฉลองฉลองศาลาบ่ใหญ่เฮาแม่นบ่ฉลองโบสถ์หรือฉลองศาลาโอ้ยอยู่บ่ออกพี่น้องเอ้ยข่อยสิออกไปข่อยออกบ่ได้พวกเนี้ยพี่น้องงามงามตอนนี้ประมาณมันเที่ยงมันก็เลยเป็นแจ้งๆเอ้า
ใส่ใส่เท้าไหนเท้าหนูอยู่ไหน
เบิ่งเพิ่นประดับประดาเอ้า
เท้าอยู่ไหนคะ
ยายนวล
ฮะ
เพิ่นเอาอันนี้ไปใส่
เอาอันใด
เอาอันมาตั้งไว้นี่ เอาอันมาตั้งไว้นี่ อันดอกไฟเฮาน่ะ
ดอกไฟโอ้ก็เจ้าใหญ่ไปใส่สัก
จังหวะมันแม่นพุ่นบ่พุ่นพุ่นพุ่นเอาไปหน้าวัดพุ่นบ่
สงสัยสิ อ๋อ เออแมนเอาไปเมื่อคืนนี่งามงาม
อืม อืมเมื่อคืนนี่หนูเมียประมาณห้าโมงหนูก็บ่ได้ถ่าย
เพิ่นเปิดไฟให้เบิ่ง โอ
อืม้
ทุ่มกว่านี่ล่ะหกโมงกว่า
แม่นแม่นแม่นเขาเจ้าเปิดร่องไฟเนาะ
เออแมนเปิดร่องไฟ
อันเป็นงานฉลองศาลานี่พี่น้องเดี๋ยวยายลาไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันแดดก็ก็อย่าว่ากันพี่น้องอืมนี่ยายลาก็เช็ดกระจกบัดนี้ก็เลยลืมคาวว่าโอ๊ยถ่ายวิดีโอมาให้นี่ผู้นำทีมผู้พาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคุณแม่ถ้าบ่มีแม่ก็บ่เป็นงานยามใดก็แม่นแต่อีแม่เรานี่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเขาออกมาเฮ็ดช่วยกันประดับประดางามงามพี่น้อง อันนี้พานใหญ่ นี่ผู้พาทาสีอีหยังใหญ่อีหยังเจิมโต๊ะโอ้ยเอิ้มข่อยมาเจิมโต๊ะ
ยกไปจักหน่อย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อป๊าดพี่น้องข่อยยกขึ้นบ่ป๊าดยายข่อยยกบ่ขึ้นพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพญานาคใหญ่ข่อยเป็นผู้ทาสี นี่หน้าโบสถ์พี่น้องคะ
เอาหน้าบูดหาจังไดยายยิ้มปาก
หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์โอ้ยหูจังได
ยายยิ้มจนว่าปากสิ
เบิ่งแหน่พี่น้องข่อยว่านี่พี่น้องหน้าโบสถ์ว่าซั่นเอื้อยข่อยได้ยินว่าหน้าโบสถ์ว่าซั่น หน้าบูดจั่งใดยายยิ้มจนปากซีกพุ่นว่ามาทาเพิ่นเราก็เฮ็ดแล้วจักปีแล้วเราบ่ทันได้ฉฉลองอยู่
ไอ้สิบ่สิบแล้วบ่ฮะ
บ่ทันได้ฉลองอยู่แม่นบ่
แม่น
เออทุกข้อยก็ทันได้ฉลองบ่ทันทันได้พร้อม
อันนี้ก็ได้ อันนี้ปั้นด้วยมือเจ้าของเองเด้นี่
นี่ปั้นได้โมสร้างสร้าง
นี่ล่ะสร้างผู้นี้ล่ะเป็นผู้ปั้น
อืม
พญานาค
นี่ล่ะสร้างบ้านทุกข้อยอืมงามพี่น้องประดับประดางามงาม
แล้วก็ได้มาบำรุงเพิ่นเอง ทำด้วยใจ
เดี๋ยวยายลา เดี๋ยวยายราเข้าไปทางในก่อน ไปเพิ่นสิว่าป๊าหนังโดนแท้อะนะ ไป เดี๋ยวเจ๊ใหญ่เพิ่นสิว่าให้นะ ไปเบิ่งทางในบัดนี้เรามันถ่ายยายราสิถ่ายยามมื้อแลงดอกบัดนี้พี่น้อง คันยามมื้อวันมัน มัน มันแจ้งโพดเหลี่ยมตาโพดเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ยายราก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ